เชียงใหม่หวานเจี๊ยบสัตว์โลกน่ารักสวนสัตว์แห่งความสุข เสือโคร่งขาวเป็นลักษณะพิเศษ ประการหนึ่งของเสือโคร่งที่เป็นโดยมากในชนิดย่อยเสือโคร่งเบงกอล โดยมีรูปร่างลักษณะเหมือนกับเสือโคร่งเบงกอลทุกประการ เพียงแต่มีลักษณะเด่นคือแต่มีขนพื้นสีขาว และลายสีน้ำตาลเข้มม่านตาสีฟ้าจมูกสีชมพูและสีขาวครีม ซึ่งเกิดจากการผิดปกติของยีน โดยไม่ใช่สัตว์เผือกโดยแท้จริง แอลไบโน แต่เป็นอาการผิดปกติที่ผิวหนังมีจำนวนเม็ดสีน้อยที่เรียกว่า ภาวะด่าง ลูซิสมปัจจุบันมีเสือโคร่งขาวประมาณ สองร้อย ตัวส่วนใหญ่อยู่ตามสวนสัตว์ต่างๆทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทย เอ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เชียงใหม่ ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี